โหยชิบหายกูเจอพันสี่ มาเล่นแผนที่แบบไม่ถนัดด้วย งานหยาบแล้ว งานหยาบบอกเลย คือหน้าคู่มันต้องบุกตรงกลางใช่ไหมส่วนพี่เน้นริมเส้น ส่วนหน้าคู่มันต้องแบบส่งขึ้นหน้าเร็วๆให้กองหน้าไวๆอ่ะ พี่ก็ปกติพี่ก็เล่นช้าคือแม่งตรงข้ามกับพี่เล่นหมดเลยอ่ะเทคนิคมันอ่ะ รูปแบบการเล่นอ่ะ คือตรงข้ามหมดเลยอ่ะ แผนโค้ชคนนี้ผมขายทิ้งเลย จานใช้โกจานใช้โกเออเออหน่อยครับเอ้ยยอมไม่เอานั้นคนนั้นพอละผมเล่นได้แต่หน้าคู่ที่มีกลางรุกสองตัวเออเหมือนพี่ก็เล่นได้ หน้าคู่ที่มีกลางรุกอ่ะพี่ก็เล่นได้นะกลางรุกสองคนอ่ะ เออลืมฮาแลนด์ฮาแลนด์ก็เก่ง นะครับ
Oh, what a lovely, lovely day.
วันนี้เจอพันสี่นะแล้วก็แผนที่แบบ
Absolutely glorious weather here as we welcome you to
ไม่ถนัดเลย แผนที่แบบแทบไม่ได้เล่นนะ
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
เจอพันสี่น่าจะแบบเดือด แน่นอนเกมนี้
They've been talking about this one for a while and they have uh, rolled up to it in fantastic numbers. It's Lewandowski!
โอ้โหเลวานทักทายไปหนึ่งดอกครับทุกคนเลวานทักทายไปหนึ่งสเต็ป
Very well to get to that.
Lewandowski really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
เฮ้ยเฮ้ยปานปาน ปาน ปานได้เอ้ยวิเอล่ะ
Massive
โผล่มาแต่ไกลเลยฟานได้
The big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
มาว่ะ มาแล้วหนึ่งลูกทุกคน ฟานได้ โผล่ไปเต็มหัวผม
They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages.
เวีเอล่า พูดผิดไม่ใช่ฟานได้ มาแล้วเว้ยนำไว้เว้ยนานๆแบบ จะได้นำเขาก่อน
It's still good,
ปกติคือโดนนำ
and it looks hungry for more.
ทุกเกมตามสเต็ป
Great corner, and he did the rest.
Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted into that net.
เฮ้ย เจ็บ ไปไป
I think when it comes to the area department,
ฟานไดเราใส่เบอร์สิบดูว่าทุก คน
this fella is definitely no slouch.
ฟานไดแม่งเบอร์สิบเลย อย่างเงี้ยมันต้องรีบให้แบบ กองหน้าแล้วแบบ
Well, that has certainly made things interesting.
ไปวันทูกันอ่ะ พี่ไม่ได้เล่นอย่างเงี้ยปกติอะด้วย
Now it's Lewandowski.
มันต้องแบบ
He's made sure that that wouldn't get through.
ประมาณนี้ <laughs> เล่นหน้าคู่อะพี่พี่ ไม่ได้เล่นอย่างนี้ไง
He's certainly caught him there. It's a free kick.
มันต้องวันทูวันทูกัน กดเจอผมเกมไหนก็เกมเมื่อกี้เหรอ ที่เล่นหลังห้าใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ไหม แม่งหาตัวเองมาเล่นหน้าคู่ <laughs> เป็นอะไรที่ไม่ใช่มากเลย
Kimmich. There has been just the early goal here, and it's one nil.
ของเต้ทุกคน ของเต้ของเต้ ขอร้อยครับผมแท็ก
Now it's De Bruyne.
ฝันไอ้เดอะบอยเทรนนะผมอาโน
Alexander-Arnold.
เกมรับพูดถึงเรื่องถ้าเกิดเขาบุกตรงกลางแผน สี่สามหนึ่งสอง
Maldini.
คือมันแน่นนะฮะ
Conte.
เกมรับมันดีเลยแหละ
And here's Roberto Carlos. Cristiano Ronaldo.
fake shot โอ้โหสวยว่ะเอาว่ะเกมนี้แม่ง เดือดว่ะทุกคน
He's in, tries a shot!
กองเต้ โอ้โหเกมนี้เอาว่ะโดนนวดโอ้ยเอาว่ะ เกมนี้ทุกคนโดนนวดไปหนึ่ง
So well to set it up.
Well, that was textbook stuff on the one two there.
สเต็ป
Great link-up play. Difficult to deal with.
เจอแรงเข้าร้อยตบจากพันสามเหลือพันนึงแล้ว เฮ้ยทรงดีทุกคนเกมนี้เขาเล่นทรงดีนะ ทรงดีนะแข่ง บี ซี แอล ยังครับพี่แข่งจบไปแล้วนะชนะสองหนึ่ง ไปรอบแปดทีมต่อแล้ว คือเล่นไม่คือวันนี้เล่นแบบ
Hoists it forward.
Some good work on the right flank.
ยิงแม่ งแทบไม่เข้าอ่ะแบบยิงแทบตายชนเสาชนคานนี่คือแบบ
Now, what's next?
เอาวะโดน นวดทุกคน
De Bruyne. Alexander-Arnold. Coman.
เล่นดีนะเล่นดีเลยพี่บอกเลยเกมนี้เขาเล่นดีมากเลย ทรงบอลคือสวยเลยอะการครองบอลการกด
Conte.
skill ดูเห็นไหม ทรงคือสวยเลย
Out to the left it goes.
fake shot นี่โดนนวด <laughs> โดนนวดแทนมันในแผนนี้แบบโดนนวดแทน
Conte.
ซ้ายซ้าย โอ้โห fake shot ยับยับทุกคนเกมนี้ fake shot ยับยับเอาวะ เดือดจัดจัด
Roberto Carlos.
ชิบหายแล้ว โอ้ย
Cristiano Ronaldo!
โอ้โหโคตรเอาอ่ะเกมนี้โคตรมัน
Oh, denied brilliantly!
Cristiano Ronaldo simply didn't do anything wrong.
สุดจัดเลยเกมนี้ตึงทุกคนฝากดู ด้วยเกมนี้ตึงโคตรตึงอ่ะพี่บอกเลยดูเขาเล่นโคตรดีอ่ะ
He was thwarted by brilliance.
ดักหน้าโกทุกคนดักหน้าโก เรวานมะโมงเฮ้ย
Lewandowski is there to heave it away. Kimmich plays it out to the flank.
นี่ของบอลประมาณเจ็ดสิบมั้ยเจ็ดสิบสามสิบได้แล้วมั้ง ประมาณเจ็ดสิบสามสิบอะ แต่ถ้าเจอบอลนวดทุกคนพี่พี่ดักได้เพราะว่าพี่เล่นสไตล์บอลนวดไง เจอเราเจอบอลนวดเราควรเราพี่รู้ว่าต้องดักประมาณไหนนะ
Maldini. Coming up to half-time, leading, and things are looking pretty good. Conte.
ดีนำโดดดีได้แบบได้เต็มมุมนำไปก่อนไม่งั้นงานหยาบเลยพี่บอกเลย
Alexander-Arnold.
โหยล้ำหน้าเห็นไหมคือพี่รู้ไงพี่เล่นบอลนวดมามาก่อน
Coman. Referee has his flag raised for
คือเซียนบอลนวดแหละแล้วแบบมาเจอเขานวดมันก็สบาย ดูการเข้าบอลนะแบบ เราจะรอคุมโซนนะทุกคนคุมโซนจะไม่แบบเข้าบอลพรวดนะ จะแบบคุมโซนรอดักอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระตุก
Alexander-Arnold.
ขออีกเพลงนึง สวยทุกคน
Back into the middle. Rashford.
เลวานมงต้องเข้าแล้วแหละโอ้โห
Up for the header! And that's it for the first half.
โคตรมัน นวดยับจริงดูของบอลโหเจ็ดสิบสองอ่ะ
A great defending.
ดู
The team still separated by one goal.
เจอ บอลนวดเขาเล่นดีก็คือนวดอย่างเงี้ยคือไม่ไม่ใช่นี้นะทุกคนนะ
Be very different.
คือนวดเวลาเล่นนวดเล่นอย่างนี้คือไม่ผิดนะเล่นดีไม่ได้ถ่วงเวลาอะไรนะ
Fans are definitely happy
เพราะว่าเขานวดหน้ากรอบทุกคนเห็นไหม
The question is now, can they protect it?
เขาให้ตรงกลางเขาเคาะไปเคาะมา คืออย่างงี้ไม่เป็นไรนะคือนวดไปเลย เต็มที่ครับผม
Game here. It's had its moments, and it's one nil at the break.
โคตรเขาเล่นดีอะพี่บอกเลยเกมนี้เล่นโคตรดีอะ ดูเปอร์เซ็นต์การบุกนะเห็นไหมดูการบุกของเขานะ ซ้ายกลางขวาคือแบบ balance กันอะไม่ได้แบบเด่นด้านไหนด้านหนึ่งนะดวงเขาของพี่ของพี่แม่งซ้ายไม่มาเลย ประมาณนี้ทุกคนบอลนวดนะเล่นดีเลยชอบเลยครับ อย่างเงี้ยเล่นอย่างเงี้ยพี่เจออย่างเงี้ยสนุกนะเล่นแบบมันดิ คนไทยไหมคนว่าคนไทยไหม ชื่อเขาเหมือนจะไม่ใช่คนไทยเนาะ อาซูอ๋อคนไทยนี่หว่าอาซูจิไอชิบหาย อาซูจิคนไทยนี่หว่ากูลืมอ่านชื่อ คนไทย อาซูจินะฮะ ชื่อแม่งอยากเอาอะเกมนี้ต้องแบบมีไฮไลท์ละ เกมนี้ต้องลง YouTube บอกเลย เดือดเดือดเดือดมาหมาไม่ได้เลยครับผมมาต่อทุกคน เอาเว้ย คนไทยนี่หว่านึกว่าไม่ใช่คนไทยอาซูจิชัดเลยไทยแน่นอนไทยแท้ครับผม
Here we go again then. Well, one nil may be good enough, so they may err on the side of caution and, and get more players behind the ball instead of running beyond it.
อย่างนี้ ก็มีแบบมีสมาธิ ตลอดนะดูแบบดูตัว ดักดูเกมอ่ะต้องอ่านเกม
They could even try to, to spoil it from here, we'll see.
ตลอดนะ โดนแทงอ่ะไม่แทงเขาไม่จ่าย คือแบบเอ้ย
Plays it back.
โอ้ยไม่คิดว่าจะหลุดโอ้ย
Chance!
ไม่คิดว่าจะหลุด
He's pulled off a fine save.
Well, as tests go, Peter, the keeper has just received an A plus there.
ไอเราก็คิด ว่าญี่ปุ่นใช่พี่ก็นึกว่าแบบจบเกมนี้ไปนอนแล้วครับได้ครับผมเกมนี้เดือดทุกคนตึงๆก่อนนอนครับผมโดนนวดสไตล์บอลนวดนะ แม่งเสียดายพี่ไม่เล่นแผนนี้ไงถ้าเกิดสิว่าเล่นแผนเดิมพี่ก็แบบพอได้นวดส่วนนะแผนนี้แม่ง ไม่ค่อยรู้จังหวะไง ชิบหายบอกเลยโอ้โห
In with a header!
เอาเว้ยหนึ่งหนึ่ง โดนเตะมุมเหมือน
Really well taken goal.
กัน
The second half sparked straight into life.
ปูโยผมขาเล่นปู โย เอาเว้ยมามามา
A wonderful delivery, and all it needed was a touch.
Well, look, it's, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong, then you'll struggle.
พี่ว่าเขา รู้จัก แน่เลย เขาเน้น อย่างเงี้ยพี่ว่าเขารู้จักแน่เลย รู้จักพี่แน่
But that was beautifully met, it really was.
แทงสวยคน เปิดมง เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยกระตุก
Juventus have the equaliser, and we're all square.
จบเลยมา
Oh, look, Peter, I was on the fence before a ball was kicked, and uh,
ค้างโอ้โหเสีย เลยอย่างนี้เสีย เลย
I still haven't moved.
จริงเมื่อกี้พี่ว่าได้โมงนะไอ้ไอ้นี่รออยู่อะเลวานรออยู่
Maldini.
An equaliser that's put the cat amongst the pigeons now, and the fact that it's arrived early in this second half makes for an intriguing watch to come.
เดี๋ยว เลวานออกดีกว่าเอาฟอร์รันดีกว่าทุกคน
They'll be very annoyed with themselves for that.
เอามีเลี้ยงออกให้ด้วย
Ball is over the line.
มีเลี้ยงออกเฉย เดี๋ยวเอาฟอร์รันลงดีกว่า ฟอร์รันนะแทนเลวานแล้วก็ เดี๋ยวชุดนี้ได้อยู่เพราะถ้าเกิดเสมอมันก็ไม่ได้ลดอะไรเยอะนะเพราะเกิดเสมออะ ขอบคุณคุณรามนะฮะอารามสามสิบห้าดวงครับขอบคุณครับ <laughs> เล่นดีแล้วผมเล่นดีนะเกมนี้เดือดจัดเลยบอกเลยเกมนี้ต้องตัดลง YouTube นะ เดือดจัดเลย ใช่ครับพี่ว่าเขารู้จักแน่นอนอ่ะเพราะว่าเขาเล่นแบบสไตล์แบบ แบบเน้นอ่ะนวดเน้นๆเลยอ่ะ
De Ligt.
เสียดายแม่งมาเจอแบบมาเล่นแผนนี้ไง
Neymar. Vieira.
เสียดายคือมาเล่นแผนนี้อ่ะ
And it's Neymar.
ปันต้องปันละโอ้โหเบา
It's Neymar!
เฮ้ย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 มีเวอร์มีเวอร์ มีลั่นนี่ไม่ใช่เวอร์ลั่น
Roberto Carlos. Conte.
ชิบหายแล้วกลางกลางกลาง
Driving on, a real charge here. He's got away.
ชนไหม โอ้โห โอ้โหฟันได้โอ้โหเบียดฟาติไม่กระเด็นจบเลยอื
Goal! Juventus!
อ เนี่ยแต่เจอบอลนวดแล้วโดนนำเนี่ย
They've done it! It was coming!
คืองาน หยาบพี่บอกเลยนะ
They have their reward!
ทำให้แบบเล่นยาก เลยถ้าเกิดเจอโดน
What about that, Jim Beglin?
นำอ่ะ
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats.
ฟอรันโอ้โหไม่ได้ยิง
They knew, and yet they didn't heed, and they paid the price and deserved to.
ฟอรันสวยทุกคน
Has a hit! He has done it!
เสมอเว้ย ถ้าเกิดเสมอคือ
What remarkable powers of recovery!
ไม่มีใครได้ก็ไม่มีใครเสียนะพอๆกันแรง แรงก็พอๆกัน
Well, you've got to say the odds on him missing from there were very slim.
Well, considering he has a bit of a, a shoot-on-sight policy, he was the one player that should have been picked up then. It was both careless and costly from where I'm sitting.
เฮ้ย
So all square and not for the first time.
Well, I think the players will be buoyed by the fact that they've managed to level things in a hurry.
นี่คล้ายๆ กันเลยจังหวะการ กด fake shot เหมือน พี่พี่เล่นประมาณนี้
Tails most definitely up now.
แบบชอบกด fake shot เหมือนกันทำแบบ fake shot ทำจังหวะ
Kante tries to stroke it through.
ไอ้วน ขอสวนสักทีสวนไป โอ้โห แทนที่จะได้สวนแม่งคือแบบเสียดายเลย ขอได้ไหมขึ้นมาแล้ว
Hoists it high.
ลุงลุง
Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game could yet yield a winner.
Ball's out on the left, Leao.
โอ้ชิบหายฮะชิบหายค้างค้างค้าง เกือบไป มาตั้ง หลักก่อน
De Ligt. Just five minutes left. Alexander Arnold.
โอ้โหเสียเฉย
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
อะไรครับ เนี่ย ทดสามนาที
Kimmich.
โคตรตึงเกมนี้โคตรตึง
Fourth official showing that there will be three minutes of added time.
โอ้จบโอเคจบสองสองนะตึง
Gerrard.
จัดเกมนี้เปลี่ยนแผนดี
And that's that.
กว่าทุกคนไปเล่นแผนเราดีกว่า
It ended in a draw, graft and graft and everything apart from a winning goal that never came.
ตึงตึงเกมนี้เดี๋ยว ตัดขอตัดลง ลง YouTube ดี กว่า โคตรตัดโคตรตึง
An intriguing contest and a result which at least partly satisfies all.
เจอบอลนวด นะ โอเคทุกคนประมาณนี้นะฮะเกมนี้เดี๋ยววันนี้
To summarise.